อ มันเหมือนแจ็คพอตแตกเลยนะครับผม เออ bet สองบาทเนี่ยเข้าเงินรางวัลก้อนโตนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้าไป ตามเล่นกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าเว็บไหนนะ คือไปลองเล่นกันดูนะครับ ว่าช่วงเวลา bonus time เนี่ย คือมันเป็นช่วงเวลาไหนบ้างนะครับผม อ่า เพื่อนๆคนไหน คือแบบอยากแนะนำ trick การเล่นนะครับ บอกผมมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่อง เพนด้า ป๋าปั่นนะครับ คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผมอ่าวันนี้ผมจะมาบอก trick การเล่นนะครับ trick นี้เนี่ยคือสำหรับคนทุนน้อยนะครับผมอ่าจะมาบอกช่วงเวลา bonus time นะครับสำหรับเกมเกมนี้นะอ่าชื่อว่าเกม Fortune Tiger นะครับผมอ่าเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ มา ช่วงแรกเนี่ยเราจะมาปั่น bet หนึ่งบาทก่อนนะครับ ปั่น auto ไปเลยสิบทีนะครับผม เริ่มหมุนกันมา อ่า เรามาลุ้นกันตั้งแต่สิบไม้แรกกันเลยนะสำหรับเกม Fortune Tiger นะครับ ถ้ามันเข้าก็คือเข้าให้เลยนะครับผม อ่า เรามาลุ้นกันนะครับ อ่า ดูสิว่า bet หนึ่งบาทมันจะเข้าให้ไหมนะครับผม ถ้ามันไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับผม อ่าอย่าเพิ่งเสียใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่น bet สามบาทกันดูนะครับอ่าเราก็ปรับขึ้นไปครับ bet สามบาทนะ หมุน auto ไปอีกสิบทีนะครับผม เริ่มกันเลยมา อ่า bet หนึ่งบาทเมื่อกี้มันไม่เข้านะครับ bet สามบาทเนี่ยเราก็ลุ้นอยู่นะเออ เพื่อนๆคนไหนสนใจเข้าไปได้เลยนะ เข้าไปที่สมัครกันได้เลยที่ยูโรหนึ่งหกแปดนะครับผม เออ ใครอยากเล่นเกมเกมนี้เนี่ย ชื่อว่าเกม Fortune Tiger นะครับ จากค่าย พี จี Slot นะครับผม อ่า มันไม่เข้าให้นะครับ สำหรับเกมเกมนี้ช่วงเวลานี้มันไม่เข้าให้นะครับ ผมเล่นช่วงเวลานี้ประมาณตีสี่เกือบตีห้าละ ผมจะมาหาช่วงเวลา bonus time นะครับผม ถ้ามันเข้าก็คือเข้าให้เลยนะครับ อ่ะ พอมันไม่เข้าสอง สอง bet แล้วเนี่ย เราจะมาลด bet ครับ เป็น bet สองครับ และทีเนี้ย เราจะมากด auto สามสิบทีครับผม เริ่มหมุนอัตโนมัติแล้วก็เปิดเทอร์โบครับ อ่า เรามาลุ้นกันครับผม ถ้ามันเข้าก็คือเข้านะครับ ถ้ามันไม่เข้าก็คือไม่เข้าเลย นะฮะ คือไม่ฝืนเล่นนะ เออ ผมไม่ฝืนเล่นนะ อันนี้ bet สองบาทนะ เข้ามาแล้ว เราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะแตกให้เราเท่าไหร่นะครับ เออ หยกมาวายมา ขอหยกอีกตัววายมาก็ได้ เออ เออ วายมาอย่างนี้ก็สวยสิครับ เออ มันเหมือนแจ็คพอตแตกเลยนะครับผม เออ bet สองบาทเนี่ยเข้าเงินรางวัลก้อนโตนะครับ เงินรางวัลก้อนโตไม่พอครับ เงินรางวัล mega อีกนะครับ อ่า เรามาดูกัน เงินรางวัลของเราได้เท่าไหร่นะครับผม อ่า เรามาดูกันนะ super mega เข้าไปแล้วนะครับ อ่า อือหือ bet สองบาท เราได้มาห้าร้อยนะครับผมสำหรับเกมเกมนี้นะ เออ คือช่วงเวลา เวลาเนี้ยคือป๋าแนะนำเลย คือผมแนะนำเลย ให้เข้ามาเล่นนะครับ ช่วงเวลาตีสี่กับตีห้าเนี่ย คือเหมือนมันเหมือนกับระบบมันปรับปรุงมาใหม่นะครับผม อ่า มันเข้าติดติดกันนะ เออ เรามาดูกันนะครับ อ่า เพื่อนๆคนไหนสนใจเข้าไปตามเล่นกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าเว็บไหนนะ คือไปลองเล่นกันดูนะครับ ว่าช่วงเวลา bonus time เนี่ย คือมันเป็นช่วงเวลาไหนบ้างนะครับผม อ่า เพื่อนๆคนไหนคือแบบอยากแนะนำ trick การเล่นนะครับ บอกผมมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อ่า ดูสิครับ ดูว่ามันเข้าขนาดไหนนะครับผม เงินรางวัล mega ครับผม super mega นะครับผม เมื่อกี้พูดผิดนะ เออ ได้มาอีกสองร้อยครับผม อ่า กับ bet สองบาทนะ อ่า เรายังเหลืออีก สิบหมุนนะครับผม เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเงินรางวัล เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย คือทุนสองร้อยเนี่ย เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับผม อ่า ผมก็เล่นมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับเกมเกมนี้เนี่ย คือผมหาช่วงเวลา bonus time เนี่ย คือค่อนข้างยากอยู่นะ อ่า อย่างเงี้ย คือผม มีทุนอยู่ในเนี้ยสองร้อยแต่ผมได้มาแปดร้อยรวมทุนผมด้วยเนี่ย เท่ากับว่าผมได้มาประมาณหกร้อยกว่าบาทแล้ว ได้มาหกร้อยแล้วเนี่ย คือผมจะหยุดนะครับ หยุดแล้วพอแค่นี้นะ แล้วผมจะไปถอนนะครับผม อ่า สำหรับใครนะครับ ที่มีทริคการเล่นดีๆนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ อ่า ใครสนใจนะครับผม สนใจเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผม อ่า กับเว็บเว็บนี้นะ เว็บยูโรหนึ่งหกแปดนะครับผม สำหรับวันนี้ ช่องเพนด้าป๋าปั่นขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ